เจ้า
โอเคนะคะพี่ๆทุกคน นี่เมื่อกี้น้องทิพย์ไปซื้อจ่ายตลาดมาใช่ไหมคะก็ ซื้ออะไรมาเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าของมันหนักนะคะน้องทิพย์ก็เลย อ่าไม่ได้ถ่ายมาเนาะ ซื้อมาเยอะแยะเลยอันนี้จะโอนให้กับ แม่อ่าแม่ที่เสียไปนะคะก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็มีเสื้อ มีครบทุกอย่าง เอ่อเพื่อคนคนหนึ่งเนาะ มีร่ม แล้วก็มีเสื้อแล้วก็ มีเสื้อมี ถุง มีผ้าเช็ดหน้า มีที่โพกหัวแล้วก็ ผ้าถุง ผ้าถุงแล้วก็เสื้อนะคะ อันนี้ก็เหมือนเราทำบุญให้แม่นะคะ ก็มีรองเท้านี่นะคะ แล้วก็มีผ้าห่ม แล้วก็มีหมอน แล้วก็มีที่
แล้วก็
เสื่อนะคะ ที่เสื่อเดี๋ยวเรามาดูวิธี อ่า เขาเรียกว่าอะไร วิธีวิธีที่เราทำบุญให้ไปให้แม่มันเป็นยังไงนะคะนี่เออน้องทิพย์ก็ไปถามคนเฒ่าคนแก่เขาที่เขาเคยทำเนาะน้องทิพย์ก็ไปถามเขาเขาก็ให้เราซื้อมาประมาณนี้นะคะ ซื้อของมาประมาณนี้นะคะ ซื้อให้คนที่ล่วงลับไปนะคะทำบุญให้เนี่ย เสื้อผ้าถุง ก็มีเสื้อหนึ่งผืน แล้วก็อันนี้เป็นทุง ทุงให้กับ คนเสียชีวิตนะคะ แล้วก็มีของเครื่องใช้แบบเนี้ยอืม เครื่องใช้นี้มันก็จะมี เนี่ย แอบใส่ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ มีกระจกมีอะไรเครื่องที่ เฉพาะที่คนที่อาบน้ำแบบนี้เนาะเฉพาะเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ
น้ำสากกับน้ำสากาม
อืม อืม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ซื้อมาชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อจะทำบุญให้แม่นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ตอนนี้เราซื้อมาครบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะซื้อเอ่อซื้อทั้งแบบ กับข้าวด้วยเนาะ จะทำกับข้าวเลี้ยง อ่าครัว เขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงพระ เลี้ยงเราจะเรียกเราจะเราจะเรียกพระกับ พระเจ้าอาวาสแล้วก็เณรต่างๆแบบนี้เนาะมา ทานอาหารที่บ้านน้องทิพย์นะคะ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยแบบจะมาจัดงานนี้อันนี้ก็เราก็ซื้อมาครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ สิ่งที่ได้ทำนี้ก็คือเงินจาก เอฟ ซี นะคะ ที่ส่งมาให้น้องทิพย์นะคะ จากอเมริกานี่แหละ ส่งมาให้น้องทิพย์ได้แบบ น้องทิพย์ก็ดีใจมากที่ได้รับเงินนั้นเนาะ น้องทิพย์ก็เอามาทำบุญให้แม่เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามกันวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าเราจะมีเมนูอะไรบ้าง แล้วก็การประเพณีเราจะเป็นยังไงนะคะ แล้วตอนเย็นนี้อาจจะมี อ่าตอนเย็นนี้ ตอนเย็นนี้จะมี คนเฒ่าคนแก่เขา จะมาเขาเรียกว่าจะมาโยงหรือจะมา เลขอ่ะจะมาเลขแม่มาอาบน้ำอาบน้ำ เป็นเสื้อผ้าแล้วก็ รอรับบุญพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้เขาจะมีประเพณีด้วยนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะโยงกันแบบนี้แบบไหนเนาะอืมโอเคค่ะก็จะมีประมาณนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
เอ็น หมูหลาเก่งอันไหนมันเป็นหมูลำเจียดองลูก
ขาหมู
ขาหมู เตรียมเตรียมของไว้เพื่อที่จะทำกับข้าววันพรุ่งนี้นะคะ นี่ขาหมู เผาเผาเผาขาหมูแล้วก็มาล้างนะคะ
นี่
ฟูมัดใจฟังเนออันอันนะบ่เนอ ให้เจ้า
นี่จะได้ดิ
เจ้าเจ้าอะแม่เนาะ
เจ้าเจ้านะ
เออเกา
เอาสัง
หัวขา
โอเคโอเค บนไหนไหนแก้มือบนทูขาวๆไหนแก้มือ
ก็ทูทูทูอันลำออกเหี่ยวก็เหี่ยวก็เออ
อืม
มีผู้ก็ เป็นก็
ยำ
แต่ปล่อยไหนอ่ะใส่ตู้เย็นไว้ก็มีผู้ก็มาต้ม
อาบุญต้านมัน อืม
มาม่าไปเอาในมีต้มซื้อซื้อซื้อ
ตุ่มจางไอ้กะ
ต้มจางต้มมาม่า
แล้วก็นึกไก่อุบทางไงก็ฝักหวย
ไก่อุบ
ไก่ก็เฮ็ดได้ ไก่ที่เรา
ไก่บ้านเฮาออกไก่เมือง
ที่ของเขา
สั่งไอ้แล้วแสงไว้แอะ
สั่งให้แล้วเสียไก่ตัวเอง
อ๋อซุมนี้ไก่อยู่ด้วยนะ
อืม
ไก่จีนผักกาดเจ้า
ปาตีนเออ
เออฮันเยอะลงเยอะเจอนี่ตี
ขาหมู เป็นกาวแผงจะเมเป็นกาวตั้งหลังแผงจะเมกาบ่มไฟเมีย
อะไรก็เอา เออก็เลยก็เอาก็เลยก็เอา
น่ะออกอันไหนกาวจุออกแป้งของเยอะน่ะมันกาวมาเหียดฝักสมเม มันซึ่งอย่างมาหลายหลาย
ฝานั่นไหนอ่ะ
เออ
มันใส่ผักสมเยอะ กินไม่จะมี
นี่ปุ๋ยฟ้าเฟียเชียวอะ
คือบ้านอะไรนะ บ้านไม่มี ไม่มีไม่มีคนเยอะก็เป็นประมาณนี้แหละเตรียมของให้เรียบร้อยอ่ะพรุ่งนี้ก็ จะได้แบบไม่ต้องยุ่งยากไง แต่ถ้ามีคนเยอะพรุ่งนี้ช่วยช่วยกันทำก็ อาจจะเสร็จไง แต่นี่ก็ต้องเตรียมไว้สองวัน
เพราะต้องกินตอนเช้าเช้าไง
อืมพอต้องกินตอนเช้าเช้า
ก็เลยเต็มวันนี้
เป็นแท้ไงวะค่ะอุ้ย
สึกไก่
ค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้คือ การที่เราจะ ทำบุญให้กับคนเสียชีวิตใช่ไหมคะก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรมาปูจาเคิงปริวารนะเออประมาณนี้แหละภาษาไทย
น้องมันสมเลย
เด็ดไหนหมามาจ้องใส่เสออกเด็ด
เอาถามเจ้าเสียเอ ทำเตะเอทุ่งทุ่งต้น เออ
เครื่องบริวารเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรบ้าง
เออทายไปสอง
สาม
สองปี
สี่
นี่
อืม
จะไปจัดจาน
เออทำทำเช้าเช้าข้าวได้เลยเอาไป
นี่
เป็นที่เขาทำดีมาก อันนี้เดี๋ยวทุ่มก็เลยเนี่ยมันเป็น มันก็สามตุ่มเนี่ยว่าแล้วนี่อ่ะผักเหลืองอ่ะคนเกาหลีอะไรอ่ะ อันกระตุ้งกระตุ้งมันก็เอากระที่
เอาต้องตึงอ่ะ
เอาเอาสีตุ้งละ
ที่จุงเลย
เออ
อ๋อ
อันอันเป็นตุ้งก็เอาตุ้งก็อัน สามสามนั่นคือวัดดีในเกาหลีอะไร
เอออืม
เอา
สองสาม
อันนี้นะคะที่แบบว่าเราเอามาคือปริมาณก็ประมาณนี้เนาะ ภาษาไทยเราจะเรียกแบบนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดจานเนาะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะพี่ๆทุกคนอันนี้ก็คือ การพรุ่งนี้จะเตรียมพรุ่งนี้ใช่ไหมคะก็จะมีการสวดมนต์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเทศเนาะเออเทศด้วยแบบนี้เนาะแล้วก็ เรียกแม่เรามา อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพรุ่งนี้มา นั่งฟังเทศแล้วก็ ทำบุญให้แม่นะคะ ก็จะ ทำให้แม่มาอาบน้ำก่อนนะคะ
โอเค
วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยคิดว่าบอกน้องๆเขาแล้วว่าจะทำบุญไม่ทำนะแต่น้องๆเขาก็มาเซอร์ไพรส์
ไม่ไม่ทำใช่ไหม
ด้วยเค้กโอ้ด้วยของขวัญอีกนะคะก็ดีใจมากเลยวันนี้ก็ดีใจจริงๆนะคะ
วันนี้มัน
จ้าจ้าจ้าก็นี่นี่เค้กเค้กเล็กๆเนี่ย
เดี๋ยวปลาแถมตั้งเลย เอามา ต้องไปว่า
ปิดไฟเอาสีปิดไฟกัน
เมื่อกี้เป่าไปแล้วครั้งหนึ่งนะ จะเป่าอีกครั้งหนึ่ง
เลิก
สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday
Happy birthday
to you การจำหรอ
Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
แผ่นแผ่น
Happy birthday to
โอ้มืดมืด
you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขสันต์วันเกิด
นะคะ Happy birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญจะเป็น
เย้
เปิดไฟแล้ว
อากาศน่ารักจริงๆนะ
ตัดแรกตัดเลย
เอาตั้งไหนเรายิ่งเดียวตั้งไหน
<laughs>
น่ารักจริง ๆ นะคะ
น่ารักน่ารักเล็กๆมาสั่งหวานกินเลย
นี่ อ่ะ น้องๆก็
อันนั้นหวาน
น้องของไว้ตรงนู้นน้องเยอะมาก แต่เค้กนิดเดียว
เดียวกินคนละค
รวมมาก็ได้
ำเอามีดอยู่แล้วมีดอยู่แล้ว
ขยังมาอินกัน
กินดอก
อืม นี่นะคะ คือว่าวันนี้จะไม่ทำอ่าไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ไม่เออไม่ฉลองไม่จัดงานแล้ว น้องๆเขามาเซอร์ไพรส์นี่เซอร์ไพรส์เค้กเด็กๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ หมดเลย หมดแล้ว อร่อยคนนู้นยัง
น่ารักมากเลย
คนนู้นยังแบบเอาอะใส่มืออร่อยไหมอร่อยไหมอร่อย นี่น้องๆน้องๆที่แบบน้องทิพย์เคยสอนฟ้อนรำแบบเนี้ย
มีหลักเลย
อ๋อเออเหมือนสมมันเสียงค่ะเออเหมือนสมมันเสียงค่ะสวัสดีค่ะ คุณด้วยอยู่ทางนู้นสวัสดีค่ะไกลมากนะคะ ก็อุ้ยวันนี้สนุกมากนี่ก็
น้องเข้ามันเนาะ
มีกันประมาณนี้เนาะก็ยุ่งกับงานจัดงานอยู่นะคะยุ่งกับงานเอ่อที่จะทำบุญพรุ่งนี้เนาะน้องๆก็มาทำเนี่ยซื้อกันเองนะคะ ซื้อกันเองแล้วก็มาทำกินเลี้ยงที่บ้านน้องทิพย์นะคะดีใจมากเลย ดีใจ แล้วก็น้องหอมพองนี่ซื้อนี่
หวาน
นี่น้องหอมพองนี่มีการมาเซอร์ไพรส์พี่ทิพย์ด้วยนะคะซื้ออันน่ารักน่ารักเหมาะกับน้องทิพย์ไหมเนี่ย แล้วก็มีกางเกงด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ไม่ใช่นะเอ่อกางเกงกางเกงขายาวกางเกง ช่วงนี้ช่วงหน้า เออหน้าหน้าหนาวก็ซื้อกางเกงขายาวมาให้อุ่นๆนะคะ จะได้อุ่นๆนะคะ แล้วก็ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ก็เราไปติดตามเอ่อช่องของน้องเนาะน้องเซอร์ไพรส์ยังไงก็ไม่รู้วันนี้ก็ยุ่งทั้งวันเลยไม่เอ่อเซอร์ไพรส์ได้ยอด ใช่ เซอร์ไพรส์ได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะดีใจมากเลย แล้วก็ยังจัดงานอยู่นะคะ นี่ก็กินเล่นกันแบบนี้แหละ แบบสนุกสนานน่ารักน่ารักแบบนี้เนาะอืม
นี่ทำไมหายกันเราเหมือน
อะไร
มันถ่ายนะก็นึกว่าถ่ายเกิดกันแล้วดีวะ
ก็ไทยนะ
เดี๋ยวเราป่านยังของไทย
เออจริงด้วยดู
งานเล็กๆแต่ว่ามีความสุข
งานเล็กๆได้ใจมากเลยอ่ะคำคำเดียวซึ้งใจเลยอ่ะ งานงานเล็กๆแต่ว่ามีความสุขจริงด้วยนะฮะอันนี้เค้กเค้กไอศครีมของน้องหอมพองนะคะ
แต่มีความหมายอะ
สั้นๆแต่ไรเออแต่ได้ใจนะนะ อันนี้กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวน้องจะบ้า
เสียงสาม
อืมอร่อย
เที่ยงไหนตุ๊กขยะแบบนี้มาซื้อเหรอ
มากันเดินดีๆ
เอาเอาตั้มเลยเอาตั้มเลยตุ้ย
อ๋อป้อม
ยักษ์ยักษ์มาตอนเอาคืนขอบลงขอบคืนขอบลง
เปิดเราเปิดเราของมันก็มันมามาจ้องจ้องเอาสมัยตัวจุเห็นมันมากินลูกเลยนะ
โอเคนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเตรียมของเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเตรียมงานนะคะแล้วก็ นี่ สำหรับประเพณีที่เราจะทำบุญให้กับ คนที่เสียชีวิตไปหรือเป็นญาติเป็นญาติ เอ่อเป็นญาติของเราหรือพ่อแม่พี่น้องเราแบบนี้เนาะ ถ้าเราอยากจะทำบุญให้เขาแบบเนี้ย ทำบุญที่บ้านแบบเนี้ยเนาะ ก็จะทำประมาณนี้เนาะ ตั้งแต่ที่เตรียมงานมานะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือ จริงๆเราอยากจะทำบุญกับปู่ย่าตายายเราได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าครั้งนี้คือน้องทิพย์อยากตั้งใจทำให้ แม่น้องทิพย์ก่อนนะคะเดี๋ยว ถ้าหากน้องทิพย์ได้มีเงินนะคะได้เงินได้เอาเงินที่จากประเทศไทยมาเดี๋ยวค่อยมาทำบุญให้กับ ย่า ปู่ย่าตายายของน้องทิพย์ทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้ก็วันเตรียมงานเนาะแล้วก็เป็นวันเกิดของน้องทิพย์ด้วยนะคะวันนี้แล้วก็มีน้องๆได้มาเซอร์ไพรส์นะคะก็ ดีใจมากดีใจดีใจ ดีใจจนแบบ ซึ้งมากเลยอะบอกว่าวันนี้เราก็ เอ่อบอกน้องๆเขาไปหมดตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วว่าวันนี้พี่ไม่ได้จัดงานอะไรนะพี่จะทำบุญให้แม่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็น้องเขาก็ยังมี มี มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆซื้อเค้กแบบน่ารักน่ารักมาให้น้องทิพย์นะคะคือซึ้งใจมากปีนี้ก็เห็นพี่ๆหลายคนนะคะตั้งแต่น้องทิพย์ตื่นมานะคะ ตั้งแต่น้องทิพย์ตื่นนอนมาเพื่อนพี่น้องหลายๆคนนะคะก็ได้ได้ซื้อเค้กซื้ออะไรมาให้เซอร์ไพรส์น้องทิพย์นะคะก็ดีใจมากน้องๆเขาก็คือไม่ลืมไม่ลืมพระคุณน้องทิพย์ที่เคยสอนนี่ที่เคยได้ ได้แนะนำอะไรต่างๆเนาะก็ดีใจมากที่น้องๆมาเยี่ยมเยียนนะคะแล้วก็ อ่าวันนี้น้องทิพย์ก็ตื่นมาใช่ไหมคะก็ตื่นมาแล้วก็ เปิดขึ้นมาได้เห็นแบบข้อความหลายๆข้อความเลยนะคะที่เข้ามา Happy Birthday แล้วก็อวยพรวันเกิดน้องทิพย์แบบซึ้งใจมาก อ่าเข้ามา Happy Birthday ชื่อน้องทิพย์แบบให้ความสำคัญในวันสำในวันสำคัญของคนคนหนึ่งแบบนี้เนาะน้องทิพย์น้องทิพย์ก็ดีใจมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็เอ่อเดี๋ยวน้องทิพย์ก็ขอจบงานวันนี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปโอ้มืดเลยนะคะก็จะมาจัดงานหลายๆอย่างเลยนะคะก็ คืออ่าต้องตื่นแต่เช้ามาหุงข้าวอะไรนู่นนี่นั่นเนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูเป็นประเพณีเราอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ